สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ 4 กันยายน 2025 ครับผม มีเรื่องที่ต้องจับตากันเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าดูเหมือนภูมิทัศน์การเงินโลกนี่กำลังจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมากๆ โดยเฉพาะวันที่ 21 ตุลาคมนี้ครับ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยเขาจะจัดงานประชุมใหญ่ชื่อ Payment Innovation Conference อันนี้น่าจับตามาก เพราะว่าหัวข้อหลักๆ เลยนะ คือ Stablecoin กับ AI ครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกทิศทางอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาลองเจาะลึกกันดูว่าเฟดเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ประเด็นไหนที่เขาให้ความสำคัญ แล้วมันจะกระทบกับพวกเราในวงการเทคโนโลยีการเงินยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากภาพรวมงานประชุมก่อนเลยไหมครับ งาน Payment Innovation Conference วันที่ 21 ตุลาเนี่ยจัดโดยเฟดโดยตรงเลย คนที่เป็นเหมือนหัวเรือใหญ่ก็คือ Christopher Waller นะครับหนึ่งในผู้ว่าการเฟดที่ค่อนข้างเปิดรับนะกับเทคโนโลยี Web3 พอสมควร เขาจะเน้นย้ำตลอดเรื่องความจำเป็นที่ต้องพัฒนาระบบชำระเงินให้มันทันสมัยขึ้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วพอไปดูหัวข้อที่จะคุยกันในงานนะคะ ยิ่งชัดเลยว่าเฟดมองไปข้างหน้าจริง ๆ อย่างประเด็นแรกก็คือ การเอาบล็อกเชนกับ AI มาใช้ประโยชน์ อันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาว่า อยากได้เรื่องความเร็ว ความปลอดภัย แล้วก็ความโปร่งใสในการทำธุรกรรมการเงิน แต่ว่าไฮไลท์จริง ๆ เนี่ย น่าจะเป็นเรื่อง stable coin นะคะ หรือพวกเหรียญคริปโตที่พยายามจะผูกมูลค่า ไว้กับสินทรัพย์อื่น อย่างเงินดอลลาร์อะไรแบบเนี้ยค่ะ เฟดเขากำลังดูอยู่เลยว่าบทบาทความสำคัญของมันจะเป็นยังไง อาจจะมาเป็นทางเลือกใหม่ หรือมาเสริมระบบการเงินเดิมๆของเขา นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเรื่อง tokenization ด้วย อันนี้ก็คือกระบวนการแปลงสินทรัพย์ต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร หรือแม้แต่เงินดอลลาร์เอง ให้อยู่ในรูปโทเค็นดิจิตอลบนบล็อกเชน ซึ่งเรื่องนี้แบบว่าเป็นเทรนด์ที่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ก็สนใจกันเยอะนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือการพยายามหาจุดเชื่อม หรือว่าการบรรจบกันระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิมที่เราเรียก TradFi กับโลกการเงินดิจิทัลแบบกระจายศูนย์หรือ DeFi ว่ามันจะทำงานร่วมกันได้ยังไงบ้าง
โอ้โห ฟังดูแล้วนี่หัวข้อครอบคลุมเทคโนโลยีการเงินยุคใหม่ๆแทบทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เอ๊ะ แล้วอะไรเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังครับ ที่ทำให้เฟดต้องมาให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้แบบจริงจังมากในช่วงเวลานี้ มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
จากข้อมูลที่เราหามานะคะ ก็มีการวิเคราะห์ถึงแรงจูงใจหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือ ความพยายามจะรักษาบทบาทนำของเงินดอลลาร์สหรัฐในเวทีโลกนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่กลุ่มประเทศ BRICS เขาก็พยายามสร้างทางเลือกทางการเงินใหม่ๆ ซึ่งอาจจะมาท้าทายสถานะเดิมได้ การเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ค่ะ ประการที่ 2 ก็อาจจะเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐเองด้วย ทั้งปัญหาเงินเฟ้อที่เคยเจอ หรือว่าหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นขึ้น ก็มีมุมมองว่าเฟดอาจจะเล็งเห็นว่า AI กับบล็อกเชนเนี่ยมันมีศักยภาพนะที่จะสร้างระบบการเงินที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสมากขึ้น อาจจะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ในระยะยาว แล้วก็สุดท้ายนะคะ มันเหมือนเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เฟดเขาทำมาอยู่แล้วด้วย ทั้งโครงการ FedNow ที่เพิ่งเปิดตัวไป หรือการที่เขาเคยศึกษาเรื่อง CBDC หรือสกุลเงินดิจิตอลของธนาคารกลางมาก่อน สิ่งนี้ก็สะท้อนว่าเฟดเขาไม่ได้อยากจะปิดกั้น Web3 ซะทีเดียว แต่เหมือนอยากเข้ามามีบทบาทกำกับดูแลแล้วก็กำหนดทิศทางมากกว่าค่ะ
อ๋อ น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องป้องกันสถานะดอลลาร์กับแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วในข้อมูลที่เราดูดูกันมา เหมือนจะมีการเชื่อมโยงเรื่องนี้กับบริบทการเมืองด้วยใช่ไหมครับ อย่างเช่น ทิศทางนโยบายคริปโตภายใต้รัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์เทอมที่ 2 อะไรแบบนี้ ที่ดูเหมือนจะสนับสนุนเรื่องพวกนี้มากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า เอ๊ะ ความเคลื่อนไหวของเฟดรอบนี้ มันดูจะสอดคล้องกับทิศทางนโยบายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่นการพิจารณาผ่อนคลายกฎเกณฑ์ให้แบงก์หรือสถาบันการเงิน ถือสินทรัพย์ดิจิทัลได้มากขึ้น หรือว่าการเปิดทางให้บริษัทเอกชนในสหรัฐทำธุรกิจด้าน stablecoin หรือ tokenization ได้สะดวกขึ้น รวมถึงการประสานงานระหว่างหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ เพื่อสร้างกรอบกติกาที่มันชัดเจนสำหรับตลาดทุน Web3 อะค่ะ เพราะฉะนั้นการประชุมนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่การคุยกันเฉยๆนะคะ แต่อาจเป็นการส่งสัญญาณ ปูทางไปสู่กฎหมายจริง แพลตฟอร์มจริง เหรียญจริง ที่จะเข้ามามีบทบาทในระบบเศรษฐกิจจริง ๆ จังๆ ค่ะ
โอ้ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่านี่เป็นการปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นรูปธรรมจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ถ้ามองในมุมของโอกาสกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น จากการขับเคลื่อนเรื่องนี้ บทวิเคราะห์ต่างๆ เขาให้ภาพไว้ยังไงบ้างครับ
หรือ USDT เนี่ยก็คงจะถูกจับตาเป็นพิเศษ เรื่องกฎระเบียบการกำกับดูแลที่อาจจะชัดเจนขึ้น ส่วนเทคโนโลยี AI ก็จะมีบทบาทสำคัญเลย ในการช่วยตรวจสอบธุรกรรมแบบเรียลไทม์ป้องกันการฉ้อโกง ซึ่งอันนี้ระบบการเงินก็ต้องการอยู่แล้ว เรื่อง tokenization ก็ไปในทิศทางเดียวกับบริษัทจัดการสินทรัพย์ยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock เลยที่เขาก็ลุยเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้การเชื่อม TradFi กับ DeFi ก็อาจจะเปิดโอกาสให้แพลตฟอร์มการเงินแบบกระจายศูนย์ อย่างพวก DEX หรือ AMM สามารถเข้ามาเชื่อมต่อกับระบบการเงินหลักได้แบบถูกต้องตามกฎหมายมากขึ้น ซึ่งถ้ามองในมุมนักลงทุนนะคะ กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องอย่างพวกโซลูชันสำหรับ Stablecoin หรือบริการ Oracle อย่าง Chainlink ที่เชื่อมข้อมูลโลกจริงเข้าบล็อกเชน หรือแม้แต่ Layer 1 ที่รองรับ RWA หรือสินทรัพย์โลกจริงบนเชน อย่าง Ethereum Solana Avalanche พวกนี้ก็น่าจะได้รับความสนใจมากขึ้นค่ะ แต่ความเสี่ยงก็มีอยู่จริงค่ะ ประเด็นสำคัญที่เขาพูดถึงกันเยอะ ก็คือถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเฟดตัดสินใจสร้างสกุลเงินดิจิตอลของตัวเองหรือ CBDC ขึ้นมาจริง ๆ แล้วถ้ามันมีลักษณะที่แบบผูกขาด หรือมาจำกัดการแข่งขันจาก Stablecoin ของเอกชน อันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้เล่นเดิมในตลาดได้พอสมควรเลยค่ะอันนี้เป็นความไม่แน่นอนที่ต้องจับตาดูต่อไปจริง ๆ
ชัดเจนเลยครับสรุปก็คือวันที่ 21 ตุลาคมนี้เนี่ยเป็นวันที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริง ๆ นะครับ เพราะมันสะท้อนว่าเฟดกำลังเดินหน้าเอาจริงแล้วในการที่จะผสาน AI Blockchain Stablecoin เข้ากับระบบการเงินหลัก โดยมีทั้งปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็อาจจะรวมถึงทิศทางนโยบายการเมือง มาเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คงต้องทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงว่า การที่โลกการเงินเก่ากับโลกการเงินใหม่ มันกำลังจะมาเจอกัน มาบรรจบกันด้วยความเร็วที่อาจจะเร็วกว่า การปรับตัวของกฎระเบียบหรือโครงสร้างต่างๆนะคะ มันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์หรือว่าผลกระทบข้างเคียงอะไรที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดต่อเหมือนกันค่ะ
ครับผม ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกและก็การวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ วันนี้ก็หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆในโลกคริปโตกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ